สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ก้อยหนังงัว ว่าซั่นพี่น้องจ๋า ก้อยภาพยนตร์โค ยายนางก้อยเอง วิธีการทำยายนางก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ผักก็มีผักสลัด ลูกแรดิช แล้วก็บักเขือ แตงกวา แล้วก็มีผักก้านจอง แล้วมีหอมแขกมาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า มา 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 มากินนำกัน แต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อ จะได้ขอบคุณเอฟซีทุกคนหลายๆ จ้า ยายนางบ่ได้กินกับข้าวเด้อพี่น้องจ๋า กินซื่อๆ เนี่ยเนาะพี่น้องจ๋า อ้าว เบื้องต้น พริกก็ โอ้โห ใส่ทั้งพริกขั่ว ใส่ทั้งพริกหั่น ใส่ทั้งพริกเป็นเม็ดลูกบักใหญ่ เม็ดบักใหญ่ เนี่ยพี่น้องจ๋า โมมใส่ปากเนาะ ขออนุญาตเด้อจ้า มันอาจสิใหญ่นิดนึง นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ยำไปโดนข้าวคั่วหอมหุยๆ พี่น้องจ๋า นี่กับหอมแขกพี่น้องจ๋า ตักใส่หอมแขก เข้าท่าพี่น้องจ๋า บัดยามเฮายำมันก็หนึบๆ เนาะพี่น้อง หนึบๆ แซ่บ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องจ๋า เพราะว่าใส่พริกหลายๆ เผ็ดแล้วพี่น้องจ๋า อุ๊ย พริกพี่น้องจ๋า ออกก่อน <laughs> บ่กล้ากิน เผ็ดหลายพี่น้องจ๋า เผ็ดแฮง เผ็ดแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ย เผ็ด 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 เผ็ดแล้วพี่น้องจ๋า เขี่ยบักพริกถิ่มแล้วพี่น้องจ๋า ตอนบักพริกอยู่หม่องใดเขี่ยถิ่มเบิดละ เผ็ด ว้าย แซ่บก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เผ็ดก็เผ็ด บ่จื่อบ่จำจักเทื่อ ย้านแต่มันบ่เผ็ดบักพริก เผ็ดแฮงหลายพี่น้องจ๋า ยายนางขออนุญาตจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีค่ะ